คู่แรกก็เป็นคู่ที่ไม่อยากให้แฟนๆพลาดแล้วครับคู่เปิดหัวครับหยกนที จ่าติ๊กอุบลเจอกับภูฟ้าโชติบางแสนพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์ครับ
เอาละครับดูว่าจังหวะนี้นะครับเริ่มจะมั่นอกมั่นใจหรือเปล่านะครับหยกนทีเบียดปล้ำในตีเข้าอย่างเดียวภูฟ้าพยายามจะออกแข้งต่อยหมัดแต่ว่าโดนเบียดถึงตัวนะครับตีนะครับมีหมัดนำไปด้วยนะครับหยกนที วงในล็อกตีเอาภูฟ้าพยายามจะไล่แขนสู้แต่ว่าทีต่อทีโดนต่อโดนแหละครับ
หยกนทีวันนี้แกมาดุจริงๆนะครับบวกศอกกันเดินเสียบไม่หยุดภูฟ้าพยายามจะมาจะผ่อนเกมหน่อยแหละครับเพราะว่าหยกนทียกนี้ก็ยังแรงอยู่ครับแม่ติดตัวอย่างเดียวเลยครับขวางไว้ใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการงัดทั้งคู่มาครับ มาซัดกันกลางเวทีครับ
โอ้โหนี่ครับมาสมสโลแกนมวยมันวันศุกร์รายการมวยไทยที่คุณไม่ดูไม่ได้ครับเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มโอ้โหดูครับ นี่ฝ่ายแดงอุบลน้ำเงินอมก๋อยเชียงใหม่โอ้โหดูครับมวยเก่งสองภาคแล้วครับมาเจอกันแบบนี้ก็สนุกเลยครับ
เอาละครับยังมีเวลานะครับให้กับภูฟ้านี่ไปถอยตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับเดินเบียดทำก็ทำได้ดีแต่ว่าโอ้โหมาทิ้งเดินก่อนแล้วครับหยกนทีแล้วก็ปล้ำในทำได้ดีด้วยดูนะครับจังหวะการล็อกการแทงภูฟ้าก็ไม่ยอมภูฟ้านี่ต้นยกนี่ออกมาเดินได้ทำได้ดีเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เอาพยายามจะไล่แขนสู้หยกนทีก็เดินชนตลอดนะครับโอ้ดูว่าวงในน่ะได้เปรียบอยู่ที่ภูฟ้าแล้วนะครับนี่นะครับก็ยังไม่ยอมนะครับมีหมัดมีศอกแล้วก็มีแข้งนี่ออกตลอดติดตลอดเหมือนกันครับ
คู่เปิดหัวมวยมันวันศุกร์มันต้องเป็นแบบนี้ครับมันต้องแม่นแบบนี้ครับเดินอย่างเดียวครับหยกนทีอ้าวภูฟ้าเด้งตีก่อนจากครับ โอ้โหวุ่นวายปั่นป่วนเลยครับมวยมันวันศุกร์ของเราครับ
นี่ครับมาขยับใครออกก่อนใครออกก่อนขวากับซ้าย ในยกนที ภูฟ้า มากดแขนไว้กดแขนไว้ก่อนโอ้ยติดมุมติดเชือกอ่ะมากลางเวทีกันต่อครับ
โอ้สถานการณ์นี้ก็ถือว่ายังไม่ตีจากกันนะครับภูฟ้าก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะเดินเบียดสู้ในด้วยนะครับมาถึงตอนนี้มาดูกันที่หยกนทีเวลาจับนี่กดลงมาแล้วก็กระทุ้งเข้าไปนี่มันเจ็บๆนะครับดูว่าได้เปรียบนะครับวงในเอาไม่สนแล้วครับตอนนี้มาถอยปล่อยให้ภูฟ้านั้นเดินเบียดเข้าหาโอ้โหแต่ว่าพอเข้าในก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับภูฟ้าก็ไม่ยอมนี่แหละครับพยายามจะกดแขนไล่แขนแล้วก็ตีสู้ด้วยเกมการชกนี่เบียดกันสนุกเลยครับ
คู่เปิดหัวมันต้องแบบนี้ครับหยกนทีจ่าติ๊กอุบลกับภูฟ้าโชติบางแสนใครจะได้รับการชูมือก็ยังน่าสนใจนะครับอ้าวแข้งมาแข้งคืนหมัดมาอ้าวดูใกล้ๆใกล้ๆมาลองกำลังกันหน่อยครับว่ามันนัวเนียนัวเนียมันใกล้เชือกใกล้เชือก มาเกี่ยวเชือกไม่ได้ครับมากลางเวทีครับ
โอ้ยอีก2 นาทีสุดท้ายครับ บีบหัวใจบีบหัวใจเดี๋ยวดูครับโอ้โห ภูฟ้ามากินไปก่อนหนึ่งแข้ง หยกนทีคืนโอ้ยคนละแข้งคนละแข้งเอ้ายัดไปหยกนที อ่ะมากลางเวทีกันต่อ
คือว่าภูฟ้าเองก็พยายามจะเดินสาดแข้งได้สวยๆนะครับหยกนทีจะมั่นอกมั่นใจไปชกตั้งรับไม่ได้นะครับต้องขยันโต้นี่แหละครับมาแต่ละเม็ดก็แรงๆเหมือนกันโอ้โห มาเป็นชุดเลยนะครับทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งศอกครับภูฟ้า
ตอนนี้ มุมแดงครับอาจารย์ศิลวุฒิชูมือให้ไฟแดงครับยกนาทีจ่าติ๊กอุบลครับนี่ครับวันนี้ย้ำแค้นได้แบบสุดมันเลยครับ